อ่านคนออก บอกคนได้ ใช้คนเป็น เคยสงสัยไหมว่าทำไมคำพูดของขงเบ้งถึงยังคงเป็นที่กล่าวขานมาจนถึงทุกวันนี้ หรือเหตุใดคำคมจากสามก๊กถึงสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนได้ทั่วโลก มาร่วมไขปริศนาและค้นหาคำตอบไปพร้อมกัน จินตนาการภาพสงครามอันยิ่งใหญ่ของสามก๊ก ท่ามกลางความขัดแย้งและการแข่งแย่งชิงอำนาจ มีคำพูดอันทรงพลังมากมายที่ถูกกล่าวออกมา คำพูดเหล่านั้นไม่เพียงแต่สะท้อนให้เห็นถึงความฉลาดเฉลียวของผู้พูด แต่ยังเป็นบทเรียนชีวิตที่เราสามารถนำไปปรับใช้ได้ในปัจจุบัน คำคมจากสามก๊กไม่ได้เป็นเพียงแค่คำพูด แต่เป็นบทเรียนชีวิตที่เราสามารถนำไปปรับใช้ได้ในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความรัก หรือแม้แต่เรื่องการใช้ชีวิต เรามารับฟังกันเลยนะครับ ก่อนที่จะรับฟังอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามทีมงานเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาความรู้ เรื่องเล่าต่างๆมานำเสนอท่านต่อไปครับ เรื่องเล่าบทเรียนจากนกอินทรี ลำนำชีวิตของนกอินทรี ในวัยหนุ่มอินทรีบินโลดแล่นเหนือยอดเขาสูงด้วยปีกอันแข็งแรง มันไล่ล่าเหยื่ออย่างรวดเร็ว ไร้ซึ่งความกลัว ท้องฟ้าคืออาณาจักรของมัน แต่แล้ววันหนึ่งเสียงครวญของสายลม ก็กระซิบว่า ความแข็งแกร่งวันนี้ อาจกลายเป็นจุดอ่อนวันหน้า 20 ปีผ่านไป นกอินทรีครองความเป็นเจ้าแห่งเทือกเขาหิมาลัย เหยื่อทุกชนิดยอมสยบ แต่ในค่ำคืนหนึ่งจะงอยปากของมันเริ่มงุ้มลง เล็บที่เคยจับเกาะผาหินเริ่มหลุดลุ่ย มันรู้ตัวว่า เวลาของการเปลี่ยนแปลง ใกล้ถึงแล้ว กลางพายุหิมะ นกอินทรีพบนกเค้าแมวผู้เฉลียวฉลาด ที่บอกมันว่า ผู้ยิ่งใหญ่ต้องรู้จักทิ้งสิ่งที่เคยเป็น เหมือนงูต้องลอกคราบ เสียงนั้นดังก้องในใจแม้พายุผ่านไป นกอินทรีบินไปยังผาเหวลึก ที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตกล้าเข้าใกล้ มันใช้จะงอยปากกระแทกหินจนเลือดอาบหน้า เสียงก้องของหินแตก คือสัญญาณเริ่มต้น 150 วัน วันแห่งความทุกข์ทรมาน ในถ้ำมืดอินทรีต้องทนต่อศัตรู3อย่างเพื่อความอยู่รอด 1. ความหิว กินเพียงหยดน้ำค้าง 2. ความเจ็บปวด ขนใหม่งอกทิ่มแทงเนื้อ 3. ความสงสัย เสียงในหัวถามว่า ทั้งหมดนี้คุ้มค่าไหม วันที่ 150 แสงแรกของอรุณรุ้งสาดส่องถ้ำ อินทรีก้าวออกด้วยปีกสีทองใหม่ ที่เบาบางราวดั่งขนนก เสียงขยับปีกดังกึกก้องเหมือนประกาศเกิดใหม่ พายุไต้ฝุ่นถาโถม อินทรีรุ่นหนุ่มบินหนีอย่างหวาดกลัว แต่ราชันผู้เกิดใหม่กลับสอนว่า จงบินทวนลม ดูซิพายุจะยกเราสูงกว่าภูเขา ใต้แสงจันทร์เพ็ญ อินทรีเฒ่าบินนำเหล่าลูกหลานไปยังผาแห่งการเกิดใหม่ มันกระซิบว่า เมื่อถึงวันแห่งการเปลี่ยนแปลง จงจำไว้ว่าความเจ็บปวดคือบทเพลงสรรเสริญชีวิต จบลำนำชีวิตของนกอินทรีอธิบายเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของนกอินทรีบทเรียนสู่การเติบโต นกอินทรีสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่ง และการต่อสู้เพื่อการเปลี่ยนแปลง นกอินทรีเป็นสัตว์ปีกที่มีชื่อเสียงในเรื่องของความแข็งแกร่งอิสรภาพ และความสามารถในการมองเห็นเป้าหมายได้อย่างคมชัด มันถูกยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ และความทะเยอทะยาน แต่เบื้องหลังชีวิตที่ยืนยาวถึง 70 ปีของนกอินทรีนั้น กลับเต็มไปด้วยการต่อสู้ครั้งใหญ่ ที่ต้องเผชิญในช่วงกลางชีวิตของมัน การต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพื่อเอาชีวิตรอดเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปลี่ยนแปลงตนเอง เพื่อให้สามารถใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในอนาคต การต่อสู้ครั้งสำคัญของนกอินทรีเมื่อนกอินทรีอายุประมาณ 40 ปี ซึ่งเป็นช่วงกลางของชีวิต มันจะเริ่มเผชิญกับปัญหาทางกายภาพ ที่ทำให้การดำรงชีวิตของมันยากขึ้น ปากและเล็บที่ยาวเกินไป ปากของนกอินทรีจะงอกยาวจนไม่สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เล็บของมันก็เช่นกัน จะงอกยาวและงอจนไม่สามารถจับเหยื่อได้ หรือเกาะตัวเองไว้บนหน้าผาได้อย่างมั่นคง โครงเล็บที่แข็งแกร่งและยืดหยุ่นของมัน จะไม่สามารถจับสัตว์เป็นอาหารได้อีก จะงอยปากที่แหลมคมเริ่มโค้งงอ ลองจินตนาการถึงภาพนกอินทรีที่เคยโผบินอย่างสง่างาม บัดนี้กลับต้องเผชิญกับวิกฤตที่คุกคามชีวิตของมัน จะงอยปากที่เคยแหลมคม สำหรับฉีกเนื้อเหยื่อกลับงอและยาวจนแทบจะใช้งานไม่ได้ การจับเหยื่อที่เคยทำได้อย่างง่ายดาย กลายเป็นเรื่องยากลำบาก เล็บที่เคยแข็งแกร่งสำหรับยึดเกาะกิ่งไม้และหน้าผา ก็ยาวและงอจนไม่สามารถเกาะเกี่ยวอะไรได้มั่นคง อีกต่อไป ปีกที่หนักและเก่า ขนปีกที่หนาและเก่าจะทำให้น้ำหนักของมันเพิ่มขึ้น ส่งผลให้การบินกลายเป็นเรื่องยากลำบาก นกอินทรีจะไม่สามารถโบยบินได้อย่างรวดเร็วและคล่องแคล่วเหมือนเคย หากนกอินทรีปล่อยให้ปัญหานี้ดำเนินต่อไปโดยไม่แก้ไข มันจะไม่สามารถล่าอาหารหรือปกป้องตัวเองได้ และอาจนำไปสู่การสิ้นสุดของชีวิต ก่อนเวลาอันควร วิกฤตการณ์ขนนก เมื่อราชินีแห่งท้องฟ้าต้องเผชิญกับความท้าทาย บัดนี้กลับต้องเผชิญกับปัญหาที่คุกคามชีวิตของมัน ขนปีกที่เคยแข็งแรงและเบากลับหนาและหนักขึ้นเรื่อยๆ จนเหมือนห่อหุ้มร่างกายไว้ราวกับผ้าห่มหนา ทำให้การโผบินที่เคยคล่องแคล่ว กลายเป็นภาระอันหนักอึ้ง ปัญหาของนกอินทรีอาจเปรียบเทียบได้กับชีวิตของเรา เมื่อเราสะสมความเครียดความกังวล หรือความผิดพลาดมากเกินไป ก็เหมือนกับขนนกที่หนักอึ้ง ทำให้เราเคลื่อนไหวได้เชื่องช้า และไม่สามารถบรรลุเป้าหมายได้ เมื่อนั้นมันจะมีทางเลือกอยู่สองทาง คือ ทางที่หนึ่งตายอย่างสงบ หรือ ทางที่สองทนเจ็บปวดเพื่อเกิดใหม่ และตัดสินใจที่จะอยู่ต่อไปซึ่งต้องเผชิญความเจ็บปวด ในขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงชีวิต เป็นระยะเวลายาวนานถึง 150 วัน การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของนกอินทรี บทเรียนสู่การเติบโต ทางเลือกที่สองของมันก็คือ ขั้นตอนนี้มันจะต้องบินขึ้นไปบนยอดภูเขาสูงและอยู่ที่รัง มันจะต้องใช้จะงอยปากที่โค้งทื่อจิกคอกับก้อนหิน ครั้งแล้วครั้งเล่า จนกระทั่งจะงอยหลุดออกมา กระบวนการนี้เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความท้าทาย 150 วันคือเวลาที่มันต้องทนทุกข์ในถ้ำมืด ระหว่างรอจะงอยปากและเล็บใหม่งอกขึ้น มันอดทนแม้ท้องใช้เพียงน้ำค้างเป็นอาหาร นกอินทรีซุกตัวในโพรงหินแคบ แสงเรืองรองจากปากถ้ำสะท้อนเงาตัวมันที่ผอมโซ หลังจากนั้นมันจะรอให้จะงอยปากอันใหม่งอกขึ้นมา และพอจะงอยปากงอกออกมาแล้ว ก็ถึงคราวที่กรงเล็บจะงอกขึ้นมาใหม่ เมื่อกรงเล็บใหม่งอกขึ้นมาสมบูรณ์แล้ว มันจะเริ่มจิกถอนขนที่ดกหนาแล้วผลัดขนใหม่ ในการเปลี่ยนแปลงขนเล็บ และจะงอยปากใหม่ทั้งหมด เมื่อผ่านพ้นไปได้นกอินทรีจะกลับมาแข็งแรงและงดงามยิ่งกว่าเดิม หลังจาก 5 เดือนหรือ 150 วันผ่านไป ขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงก็จะเสร็จสมบูรณ์ นกอินทรีก็จะบินสูงทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอีกครั้ง พร้อมกับร้องเสียงดังก้องสถานฟ้า คล้ายดังเป็นการประกาศก้องว่าข้ากำเนิดใหม่แล้ว และจะมีชีวิตที่ยืนยาวต่อไปอีก 70 ปี จากชีวิตของมันทำให้เราเรียนรู้ว่า หลายๆ ครั้ง เพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป เราต้องมีขั้นตอน กระบวนการเปลี่ยนแปลงตนเอง บางครั้งเราต้องลืมอดีตที่ขมขื่นและนิสัยเก่าๆที่เคยชิน ความผิดหวังต่างๆ ดังนั้นเราจำเป็นต้องปลดปล่อยตนเองให้เป็นอิสระจากนิสัย หรือสภาพแวดล้อมเดิมๆ เพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างราบรื่นในปัจจุบัน เราสามารถนำเรื่องราวของนกอินทรี มาเปรียบเทียบกับชีวิตของเราได้ เมื่อเราต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนงาน การย้ายบ้าน หรือการสูญเสีย เราอาจรู้สึกเจ็บปวดและไม่ต้องการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเราเลือกที่จะเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตัวเอง เราจะสามารถเติบโตและก้าวผ่านอุปสรรคไปได้